บินได้ ให้พร พ่นไฟ หากพูดถึงสิ่งเหล่านี้ก็คงหนีไม่พ้นพระใช่ไหมครับ เปล่าครับ มันคือสัตว์ในนวนิยายหรือตำนานที่ถูกกล่าวขานกันมามากที่สุด แล้วมันก็คงหนีไม่พ้นมังกรใช่ไหมครับ มังกรถูกใช้เป็นสัญลักษณ์หลายๆอย่าง ตั้งแต่สัตว์ดุร้าย ยันสัญลักษณ์ให้โชค แต่มันก็ถูกนำมาใช้ในหนึ่งแง่เสมอ นั่นคือสัญลักษณ์แห่งความแฟนตาซี เรามักจะได้เจอกับพวกมันผ่านหน้าหนังสือ ภาพยนตร์ รวมไปถึงวิดีโอเกมด้วย วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยหัวข้อที่พิเศษขึ้นมาสักเล็กน้อยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือมังกรและโลกของวิดีโอเกม ทุกคนคงจะเคยชินกับภาพมังกรในเทพนิยายภาพยนตร์หรือแม้แต่กระทั่ง VTuber แน่นอนว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาซิมแต่อย่างใดใจเย็นๆครับ จริงๆแล้วหลายๆคนก็คงมานั่งคิดว่าสรุปมังกรมีอยู่จริงๆหรือไม่คำตอบเราไม่สามารถให้ได้จริงๆครับ เพราะว่าหลักฐานต่างๆนานาไม่มีเหลืออยู่แล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนก็พยายามหาทฤษฎีมารองรับอยู่ดี โดยเหตุผลที่ว่านักวิทยาศาสตร์นั้นต้องการจะหาคำตอบ ก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายมากเลยครับ ก็เพราะว่าตำนานเกือบทั้งทั่วโลกนั้น มีการกล่าวถึงมังกรอยู่ทั้งสิ้นนั่นเอง อย่างทางฝั่งยุโรปมีการกล่าวถึงในประวัติศาสตร์ เช่นตัวของกษัตริย์อาเธอร์เพนดรากอน ที่ในนามสกุลของเขาก็มีชื่อมังกรอยู่แล้ว ยังไม่นับตำนานที่เขาไปสังหารมังกรเพิ่มอีก หรือจะเป็นทางฝั่งยุโรปที่มีตำนานอย่างซิกฟรีดที่อยู่ในเรื่องเล่าขานตำนานอย่างแร็กนาร็อก ที่จะกล่าวถึงมังกรที่เป็นสัตว์ดุร้าย แต่การสังหารมังกรก็ให้คุณเช่นกัน คืองี้ครับเมื่อมนุษย์ได้ลิ้มรสเลือดของมังกร หรือการอาบเลือดมังกรจะทำให้เกิดความเป็นอมตะ ยิงไม่เข้าแทงไม่ออกไม่มีวันตายอะไรเป็นต้น ทั้งสองชื่อที่เราหยิบยกมาอาจจะดูไกลตัวไปสักนิดหนึ่ง เพราะของพวกนี้มันจะเกิดขึ้นทางฝั่งอังกฤษแล้วก็ยุโรป แต่ถ้าใกล้ๆบ้านเราเองก็มีกันครับ นั่นก็คือมังกรของทางประเทศจีน ที่อาจจะฟังดูเหมือนจินตนาการขึ้นมาสักนิดหนึ่ง เพราะว่าพวกมังกรมีศักดิ์เป็นเทพไม่ใช่สัตว์ดุร้าย ลักษณะของมังกรจะมีภาพลักษณ์แตกต่างจากฝั่งยุโรปอยู่พอสมควร เพราะจะไม่มีปีกและมีลักษณะเป็นคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานมากกว่า แต่ลักษณะที่คล้ายกันนั้นก็คือเรื่องของการพ่นไฟได้ นอกจากมังกรจีนจะเป็นดั่งเทพแล้ว มันยังเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิอีกด้วย ซึ่งจะไปปรากฏตามเสื้อผ้าของจักรพรรดิ องค์ชายองค์โตหรือรัชทายาทที่จะเป็นผู้สืบทอดและขุนนางต่างๆ ซึ่งรายละเอียดก็จะแตกต่างกันไป ส่วนมากก็ดูที่เล็บครับ ห้าเล็บให้เป็นจักรพรรดิ และองค์ชายสี่เล็บให้ลูกคนอื่นๆประมาณนี้ หรือถ้ามังกรจีนไกลตัวเกินไปให้เป็นประเทศไทยแล้วกันครับ ในประเทศไทยก็มีเรื่องราวของมังกรด้วยเช่นกัน จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับจีน คือมองว่ามังกรนั้นเป็นเทพ คิดออกกันมั้งครับว่ามันหมายถึงอะไร พญานาคนั่นแหละครับ ซึ่งในไทยอาจจะดูว่าไม่ค่อยไกลตัวเท่าไหร่นัก เพราะความเชื่อของชาวอีสานบ้านไทยเราก็ยังคงเชื่อเรื่องนี้อยู่นั่นเอง และนี่ก็คงเป็นเหตุผลง่ายๆว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์จึงเกิดความสงสัยในตัวมังกร ว่าสรุปแล้วมันมีตัวตนจริงหรือไม่ จากที่พวกเราไปหาข้อมูลมานั้นจากสารคดีที่ชื่อว่า The Last Dragon จาก Discovery Channel ก็ได้ข้อสรุปมาคร่าวๆถึงเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เจอกับซากมังกรในโลกแห่งความเป็นจริง เหตุผลง่ายๆครับ ภาพที่เราเห็นจะเป็นมังกรตัวใหญ่มีปีกบินบนท้องฟ้า ซึ่งถ้ามองกันตามหลักความเป็นจริงแล้ว ถ้าพวกมันตัวใหญ่ขนาดนั้นมันก็น่าจะบินไม่ขึ้นใช่ไหมครับ จึงกำหนดเป็นทฤษฎีว่ามังกรนั้นมีโครงสร้างกระดูกคล้ายกับนก เพื่อให้ร่างกายนั้นน้ำหนักเบาและสามารถบินได้ และเมื่อโครงสร้างของกระดูกมันเป็นเช่นนี้ บวกกับกาลเวลาผ่านไปหลายร้อยล้านปี ทำให้เราไม่สามารถขุดเจอซากของมันได้นั่นเอง ส่วนมังกรของทางฝั่งจีนหรือเอเชียจะมีลักษณะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ด้วยปัจจัยตรงนี้จึงอาจจะเป็นเหตุผลที่เราไม่เจอซากมันก็เป็นเพราะว่าพวกมันนั้นมีวัฒนาการเพื่ออยู่รอดในยุคใหม่ จนกลายเป็นสัตว์ในยุคปัจจุบันนั่นเอง รวมกับโครงสร้างพื้นฐานของมันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน อาจจะทำให้ตัวมันไปคล้ายกับไททานโนโบอาหรืองูยักษ์นั่นเอง ร่ายยาวมาแบบนี้ดูเหมือนว่าเรากำลังจะทำสารคดีมังกรแต่ไม่ใช่นะครับ นี่ช่องเกมครับ อยากจะให้เป็นข้อมูลเสริมเล็กน้อย เอาไว้เป็นเกร็ดความรู้เวลาดูจะได้จินตนาการภาพถูกว่ามันมีส่วนสำคัญกับสื่อในยุคปัจจุบันได้อย่างไร หลังจากตำนานอันยาวนานของมังกรนั้น มันก็ถูกนำไปอยู่ในหลายภาพลักษณ์แล้วแต่เรื่องเล่า ตั้งแต่สัตว์อสูรดุร้ายจนไปถึงเทพผู้ปกครอง ทำให้มันถูกปรุงแต่งผ่านหลายยุคหลายสมัย ผ่านเรื่องเล่าตำนานเมืองหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือนวนิยายแฟนตาซี แล้วแต่จินตนาการของผู้แต่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกตำนานน่าจะพูดตรงกันก็คือ มันเป็นสัตว์ที่ทรงพลัง น่าเกรงขาม และน่ากลัว ทำให้มันเป็นวัตถุชิ้นดีในโลกของแฟนตาซี ภาพจำลองของมังกรนั้นจึงโผล่มาในสื่อยุคใหม่แบบเลี่ยงไม่ได้ อย่างแรกสุดก็คงจะเป็นในหนังสือ และต่อมาก็จะเป็นการแสดงหรือภาพยนตร์ หนังสือกับการแสดงนี้หาข้อมูลไม่ไหวจริงๆครับ แต่ภาพยนตร์น่าจะเรื่องแรกที่ถูกออกฉาย และมีเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรก็คือ Siegfried de Fafnir ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่จะเล่าเรื่องถึงมังกรของตำนานนอร์สเก่า ก็แน่นอนครับมันคือเรื่องราวของมังกรซิกฟรีดและก็ไม่ใช่มังกรติดเกมใจเย็นๆนะครับ ซึ่งรูปร่างของมันก็จะคล้ายกับมังกรโคโมโดตัวใหญ่ๆนุ่มๆ เพราะมันเป็นชุด costume แบบชัดเจนนั่นแหละครับ และแน่นอนว่าหลังจากนั้นในช่วงปี หกสิบ ก็มีการออกภาพยนตร์ที่มีมังกรตามมาหลายๆเรื่องนั่นเอง ถัดมาจากนั้นก็จะเป็นหลายสื่อบันเทิงหลายประเภท หนึ่งในนั้นคือบอร์ดเกมหรือ Tabletop หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อของ ที อาร์ พี จี อย่าง Dungeon and Dragon หรือ ดี แอนด์ ดี กันมาบ้างใช่ไหมครับ อาจจะพอเคยเห็นในซีรีส์ดังอย่าง Stranger Things ที่เหล่าตัวเอกเด็กๆนั้นเล่นกัน มันก็จะมีส่วนผสมของมังกรอยู่ด้วยตามชื่อนั่นแหละ จริงๆ ดี แอนด์ ดี เป็นมากกว่าบอร์ดเกมอยู่หลายขุม ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ของมันจะคล้ายกับเกมกระดาษที่เราเคยเล่นกันในสมัยเรียน แต่กลิ่นอายของความเป็น อาร์ พี จี นั้นมันทำให้เกิดการพัฒนาเกมขึ้นมาหลายเกม หนึ่งในนั้นก็คือ Ultima โฟร์ ที่เป็นต้นแบบให้กับเกม อาร์ พี จี ต่อมาอีกหลายๆเกม แล้ววันนี้ไม่ใช่เกมเจาะลึกประวัติศาสตร์ Origin อาร์ พี จี ไม่ใช่ครับ เก็บไว้วันหลังแล้วกัน ตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆก็คงจะหนีไม่พ้น Dungeons and Dragons Computer Fantasy Game แน่นอนว่าตัว ดี แอนด์ ดี นั้นทำออกมาเป็นรูปแบบเกมเหมือนกันครับ และเราก็ค้นพบว่ามันเป็นเกมแรกๆ ที่มีการใช้มังกรเป็นส่วนประกอบของเกม และน่าจะเรียกได้ว่ามันเป็นส่วนประกอบหลักของเกมเลยก็ว่าได้ ตัวเกมถูกวางขายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยใช้ชื่อไปข้างต้น รูปแบบเกมจะออกมาในลักษณะของเครื่องเกม handheld แบบที่เราน่าจะคุ้นเคยกันในสมัยก่อน ตัวเกมจะนำเสนอด้วยหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ผลิตโดยบริษัท Mattel Electronics บริษัทผลิตของเล่นยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา และตามชื่อคือเกมครับ เกมนั้นดึงเอาธีมอย่างเรื่องราวของ Dungeons and Dragons มาเป็นแนวทางในการเล่น เกมจะดำเนินโดยให้ผู้เล่นผจญภัยในดันเจียนลึกลับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นช่องต่างๆ ขนาด สิบคูณสิบ แถวแนวดิ่งจะแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ และแถวแนวราบจะแทนด้วยตัวเลข ในการเล่นจะมีตำแหน่งบอกเสมอ ช่องนั้นบางทีอาจจะมีหลุมที่เอาไว้ขังผู้เล่นเอาไว้ หรืออาจจะเป็นค้างคาวที่จะพาผู้เล่นสุ่มไปในพื้นที่เล่นอื่นๆ นอกจากอุปสรรคในเกมก็จะมีไอเทมพิเศษอยู่สองชนิด คือ ธนูวิเศษ เป็นเครื่องมือในการเผชิญหน้ากับมังกร อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งคือเชือกวิเศษครับ ที่ไม่สามารถรั้งใครไว้ได้ครับ แม้แต่คนไม่มีใจก็เช่นกัน เชือกวิเศษจะทำงานเมื่อผู้เล่นตกลงไปในหลุม ที่ผู้เล่นจะสามารถใช้งานมันได้หนึ่งครั้ง เพื่อช่วยเหลือตัวเองออกมา ก็จะต้องตามหามันเพิ่ม ไม่เช่นนั้นจะนำไปสู่ฉาก game over และแน่นอนว่าการจบเกมไม่ได้จำกัดอยู่แค่การตกหลุมอย่างเดียว ภายในเกมจะมีมังกร จะถูกนำมาเสนอหากไปเจอกับมันตัวเปล่า เกมก็จะจบลงทันทีเช่นเดียวกัน เกมจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าจอแสดงตำแหน่งของผู้เล่น ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งแสดงอันตรายหรือกิจกรรมใดๆที่จะเกิดขึ้น ตั้งแต่อันตรายที่อยู่ในช่องต่างๆของผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือหลุมซึ่งนั่น รวมไปถึงลูกศรและเชือกด้วย คือแน่นอนว่าตัวเกมจะเป็นมังกรของทางฝั่งยุโรป ภาพลักษณ์ของมังกรนั้นก็จะเลยออกมาในลักษณะของที่ไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ก็แน่นอนแหละครับตามตำนานมนุษย์แม่งฆ่าสะเฮี้ยนเลยเนาะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์เขาคิดกันไว้ว่าอาจจะเป็นเหตุผลของการสูญพันธุ์ของมังกรในยุคยุโรปนั่นเอง ขยับใกล้เข้าไปอีกนิดหนึ่งครับ เรามาดูกันที่มังกรของฝั่งจีนกันบ้าง หนึ่งในเกมออนไลน์ที่ผมค่อนข้างเชื่อว่าไม่มีเด็กไทยคนไหนไม่รู้จัก และมันจะเป็นธีมแบบเกมจีนๆในโลกจอมยุทธพอจะเดาออกใช่ไหมครับว่าเกมนั้นคืออะไร มันก็คือโยกัง หรือยุทธภพครบสลึง เกมมาจากมันวาในชื่อของยอยอนกังโฮ และใช้ชื่อภาษาไทยว่านักรบครบสลึง และตอนนี้ก็ยังคงมีลิขสิทธิ์ในประเทศไทยอยู่โดย Play Park เนื่องด้วยตัวเกมนั้นถูก set up ให้อยู่ในจีนตามสไตล์ของยุทธภพ ดังนั้นเรื่องของมังกรก็คงจะขาดไม่ได้แน่นอน หลักฐานหนึ่งอย่างที่ถือว่าเกมออกแบบรายละเอียดออกมาได้ดีคือชุดคลุมของนักรบมังกรครับ จะสังเกตได้ว่าชุดคลุมนี้จะมีจุดเป็นมังกรอยู่ด้วยทั้งหมด สาม จุด คือบนศีรษะ เข็มขัด และบริเวณขา ถ้าสังเกตดีๆจะมีมังกรและแสดงให้เห็นถึงเล็บอยู่ด้วย อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเล็บของมังกรจะให้ความหมายถึงความสำคัญกับราชวงศ์ อย่างในภาพที่เราเห็นชุดคลุมมังกรนักรบ จะมีเล็บทั้งหมด สี่ เล็บด้วยกัน ดังนั้นตำแหน่งจะหมายถึงรัชทายาทหรือเจ้าขุนมูลนาย ส่วนเรื่องสีของมังกรนั้นมีที่มาหลากหลาย ตั้งแต่เรื่องอายุไขจนกระทั่งความหมาย อย่างสีเหลือง yellow ขอโทษครับ สีทองนั้นจะมีความหมายที่ดีที่สุด คือความมั่งคั่ง ความยิ่งใหญ่ ภูมิปัญญา และความเมตตา รวมถึงเป็นสีที่บ่งบอกถึงความหายาก และอายุที่มากขึ้นของมังกรด้วย และภายในเกมโยกังก็เพิ่งมีอัปเดตใหม่ไปหมาดๆกับแคมเปญ Legendary Secret ความลับระดับตำนาน ที่มีการอัปเดตสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อย่างมังกรนะครับ โดยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สี ตั้งแต่สีคราม แดง ดำ และทอง ซึ่งความหมายของมังกรในเกมนี้ก็จะบ่งบอกถึงอายุและความหายากนั่นเอง ลักษณะของมังกรในเกมนั้นก็จะเป็นแบบมังกรจีนต้นฉบับเลยครับ ลำตัวยาวคล้ายงูมีสี่ขาและบินได้ ที่สำคัญคือมันขี่ได้ด้วยครับ นอกจากอัปเดตนี้ตัวเกมยังเพิ่มบอสใหม่เข้าไปด้วย โดยชื่อว่าปีศาจผีวิญญาณอสูรครับ ซึ่งสำหรับคนที่คิดถึงหรือโหยหาโยกัง หรืออยากลองเล่นกันก็สามารถโหลดกลับมาเล่นได้เลย เพราะช่วงนี้มีกิจกรรมอย่าง Welcome Party ที่จะเอาไว้ต้อนรับผู้เล่นหน้าเก่าและใหม่ ก็จะได้ไอเทมแจกเต็มไปหมด ได้คูณค่าประสบการณ์ด้วยนะครับ และเร็วๆนี้ก็จะมีอัปเดตตำนานความลับใหม่ในเดือนกันยายนอีกหนึ่งอย่าง ก็ไปโหลดกันได้ครับผ่านหน้าเว็บไซต์โยกังใน description ได้เลย ตอนนี้เราได้พูดถึงมังกรที่โผล่ในเกมทั้งเป็นศัตรูและก็มิตรไปแล้วใช่ไหมครับ เราขยับไปดูพัฒนาการอีกรูปแบบหนึ่งกันดีกว่า เพราะนี่เป็นเกมโปรดของเราอีกเกมหนึ่งในช่วงของ PlayStation วัน ก็ว่าได้ แถวบ้านผมจะเรียกเกมนี้ว่ามังกรน้อย หลายๆคนน่าจะรู้จักในชื่อของ Spyro the Dragon คือไอ้มังกรม่วงนั่นแหละครับ ตัวเกมจะเป็นเกมแพลตฟอร์มแบบสามมิติ ถูกพัฒนาโดยทีม Insomniac Games ถูกปล่อยออกมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่หยิบเอาเกมนี้มาพูดถึงไม่ใช่เพราะว่าเราชอบเกมมันอย่างเดียวครับ แต่ตัวเกมนั้นมันพิเศษตรงที่ว่าเราจะได้เล่นเป็นมังกร ในในเรื่องของเกมนั้นจะกล่าวถึงอาณาจักรมังกรที่ถูกรุกรานโดย Gnasty Gnorc และเราเป็นมังกรเด็กที่จะต้องออกไปช่วยเหลือเหล่าเพื่อนๆมังกรภายในเกม ลักษณะภายนอกสไปโรจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับมังกรทางฝั่งยุโรปแบบเห็นได้ชัด คือจะเป็นแบบมังกรที่ยืนสี่ขา มีปีก แต่บินไม่ไหว ได้แค่ร่อนไปมาแล้วก็พ่นไฟแค่นั้น กระแสของมังกรนั้นถ้านอกเหนือจากอิทธิพลของสื่อจากทางฝั่งตะวันตก ในฝั่งตะวันออกเองก็จะมีให้เห็นมากมาย อีกทั้งยังเป็นฝั่งที่สามารถนำเสนอความเป็นมังกรได้อย่างหลากหลาย คมชัด และแตกต่างตามตำนานหรือเรื่องราวที่กล่าวไปข้างต้น เพราะอย่าลืมว่าความเชื่อและการตีความมังกรโดยเฉพาะของชาวตะวันออกจะไม่เหมือนกัน หนึ่งในลักษณะการตีความที่น่าสนใจคือการทำให้มังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของตะวันออก ผนวกกับการมาถึงของบรูซลี ดาราภาพยนตร์ชาวฮ่องกงที่โด่งดัง เปรียบได้ดั่งสัญลักษณ์ในยุคสมัยของภาพยนตร์แอคชั่นยุค เจ็ดสิบ ทำการต่อสู้ที่เฉียบขาด สไตล์การต่อสู้ที่ยากจะมีใครเหมือน อันเรียนรู้ได้จากวัดเส้าหลิน แหล่งกำเนิดวิทยายุทธตามความทรงจำของทุกคนที่เคยรับชมภาพยนตร์แนวนี้มา ประกอบกับชื่อจริงของเขาคือหลี่เสี่ยวหลง ซึ่งหลงเนี่ยแหละครับที่แปลว่ามังกร ทำให้ฉายาหรือภาพยนตร์ส่วนใหญ่ของบรูซลีจะครอบคลุมไปถึงภาพยนตร์จีนฮ่องกงที่ตามมา มักจะมีคำว่ามังกร คุณสมบัตินี้เด่นชัดมากขึ้นโดยการมาถึงของภาพยนตร์เรื่อง The Way of the Dragon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และ Enter the Dragon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือจะเป็นนักแสดงคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตลีหรือหลี่เหลียนเจีย กับภาพยนตร์เรื่อง Dragon Fight ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แจ็คกี้ชานหรือเฉินหลงเองก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องที่จะมีชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับมังกรอย่าง Dragon Lord ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หรือภาพยนตร์ล้อเลียนผลงานของบรูซลีโดยตรงอย่าง Enter the Fat Dragon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่นำเสนอผ่านดารานักสู้ร่างใหญ่อย่างแซมโมฮังหรือหงจินเป่า คุณสมบัติเหล่านี้ก่อให้เกิดเป็นความประทับใจของชาวตะวันตก ว่าด้วยลักษณะนักสู้ชาวตะวันออกที่เก่งกาจด้านการต่อสู้ มักจะถูกจดจำผ่านชื่อของมังกร เพื่อที่จะใส่พลังวิเศษใดๆที่เกี่ยวข้องกับตัวละครนั้นๆ ก็มักจะมีมังกรเป็นดั่งที่มาของพลังการต่อสู้ของพวกเขา หนึ่งในตัวอย่างที่ได้อิทธิพลจากจุดนี้อย่างเข้มข้นเลยก็คงจะเป็นลูแคง นักสู้จากวัดเส้าหลิน ที่เป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์โหดดิบเถื่อนตามจักรวาลของ Mortal Kombat นอกจากแรงบันดาลใจการต่อสู้ที่อิงมาจากบรูซลีโดยตรง ลูแคนก็เป็นตัวละครที่มักจะมีพลังวิเศษนำมาเสนอโดยมังกรอย่างบ่อยครั้ง หนึ่งในกิมมิคจุดนี้ที่ถือได้ว่าเป็นที่จดจำมากจาก Mortal Kombat ภาค สอง ที่ท่า Fatality ของเขาคือการแปลงร่างเป็นมังกรและกินคู่ต่อสู้ซะเลย จากนั้นมีการปรากฏของมังกรที่มาจากพลังของลูแคงบ่อยขึ้น ทั้งท่า Animality ใน Mortal Kombat ภาค สาม ที่วางขายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และในภาคหลังๆ เราก็จะพบว่าไม่สามารถแยกลูแคงออกจากมังกรได้เลย โดยเหตุที่ว่ามันกลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว ต่อมาเมื่อเกมจากชาติตะวันออกที่เชี่ยวชาญและเป็นต้นกำเนิดของเครื่องเกม หรือแม้แต่เกมเองอย่างญี่ปุ่นนี่แหละครับ ชาติตะวันออกที่มีความผูกพันกับแฟนตาซีและมังกรอีกชาติ ก็ได้แบ่งปันแนวทางของพวกเขาเหมือนกัน ความเชื่อของริวจิน มังกรในภาษาญี่ปุ่นนั้น ไม่ยากที่ผู้เล่นอาจจะเคยพบผ่านกับมังกรในวิดีโอเกม และเพิ่มเติมด้วยอิทธิพลของผลงานอนิเมะของอากิระโทริยามะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Enter the Dragon ของบรูซลีและ Drunken Master ของเฉินหลง ผสานกับเรื่องราวการอัญเชิญพระไตรปิฎกของไซอิ๋วหรือ Journey to the West เกิดเป็นเรื่องราวของ Dragon Ball ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ ยอดนักสู้ซุนโงกุลที่ออกตามหาลูกแก้วมังกรไปทั่วปฐพี จะได้พบผ่านกับศัตรูและมิตรจากทุกทิศทาง อิทธิพลทั้งหลายเหล่านี้ล้วนเป็นแรงบันดาลใจซึ่งเห็นได้ชัด Dragon Quest ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เป็นเกม อาร์ พี จี ผจญภัยจากค่าย Enix ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Wizardry และ Ultima เองก็นับว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความเป็นมังกรโดยตรง แถมชุนซอฟผู้ให้กำเนิดเกมนี้ก็ได้จ้างโทริยาม่ามาเป็นศิลปินในการรังสรรค์สไตล์งานอาร์ต โดยนำเสนอเป็นจิบิน่ารักน่ารักในเกมโดยตรงซะเลย เพื่อจุดประสงค์ก็คือให้ตัวเกมสามารถเข้าถึงผู้คนเป็นวงกว้างได้ แนวทางของตัวเกมเองก็มีจุดประสงค์ในการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมังกรเสียด้วย จากตรงนี้เองเสน่ห์ของ Dragon Quest ทั้ง gameplay สไตล์ภาพ เกิดเป็นจุดแข็งของซีรีส์นี้มาจนถึงปัจจุบัน กิมมิคอื่นๆของความเป็นมังกรก็ปรากฏในเกมชาติญี่ปุ่น จนเห็นได้ชัดเจนอย่าง Street Fighter ในท่าโจมตีโชริวเคนที่แปลว่า Rising Dragon Fist หรือหมัดมังกรผงาด อันเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ผ่านตัวละครมากมาย ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวละครเอกอย่างริว ชื่อของสัตว์ในตำนานที่ควรค่ากับท่าโจมตีที่รุนแรง ในชุมชนของ Street Fighter ล้วนมองมันว่าเป็นท่าการต่อสู้ที่งดงามและมีความสำคัญเหมาะกับศัตรูที่แข็งแกร่ง และคู่ควรในการกำจัดด้วยทุกอย่างที่ผู้เล่นมี และด้วยความที่เป็นเกมต่อสู้ ศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลายก็นับเป็นจุดขายของเกมเหมือนกัน แม้แต่ตัวละครเฟยหลง ตัวละครที่ได้รับอิทธิพลมาจากนักแสดงและภาพยนตร์จีนเหมือนกัน ประกอบกับการเปิดกว้างของเกมต่อสู้จากประเทศญี่ปุ่น ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นักสู้ข้างถนน จักรวาลนักสู้ของ เอส เอ็น เค ค่ายเกม อาร์เคด กระดูกเบอร์ใหญ่โด่งดังในยุค เก้าสิบ เป็นต้นมา หรือจักรวาลของ Tekken จักรวาลของนักสู้พันดิบเอง ก็ประยุกต์และเปิดกว้างให้กับสไตล์การต่อสู้มากมายทั่วทุกมุมโลก รวมไปถึงความผูกพันของเหล่านักสู้กับขุมพลังอันยิ่งใหญ่จากมังกร ทั้งจากความเชื่อจีนและญี่ปุ่นโดยทางตรงและทางอ้อม ด้วยความทรงอำนาจของสัตว์ในตำนานอย่างมังกรเอง ความนับถือและยำเกรงของมังกรนั้นมักจะถูกใช้ในโลกอาชญากรเหมือนกัน อำนาจบาตรใหญ่ล้วนคู่ควรกับสัญลักษณ์ที่เหนืออำนาจใดๆ ซึ่งเหมือนกับยากุซ่าในโลกความเป็นจริงนั่นแหละครับ ลายสักล้วนนำเสนอแง่คิดและวิถีชีวิตของแก๊งหรือผู้ครอบครองมัน คิริวคาซึมะจอมมังกรแห่งโดจิมะจากจักรวาลของเกมยากุซ่า ก็เป็นผู้มีลายสักมังกรแสดงถึงความสามารถทรนงทรงปัญญา มีเกียรติ และมีสมดุลในตัว แถมมีบทบาทเป็นผู้ปกป้อง ผู้ใดที่กล้าต่อกรจะต้องเผชิญกับอำนาจที่เหนือกว่าตน หรือจะเป็นไอมังกรหน้าใหม่อย่างอิชิบังคาสึงะ ผู้ครอบครองลายสักปลามังกร เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเพียร ที่ตามตำนานของปลาคอย ที่ไต่กระแสน้ำขึ้นไปพังงาดเป็นมังกร ก็เข้ากับบุคลิกของเขา ผู้ไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากความแข็งแกร่งทางกาย หรือจะเป็นพรศักดิ์ส่องแสงไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรอันนั้นนักร้องเนาะ ขณะเดียวกันกลุ่มที่มีอำนาจอย่างแก๊งมาเฟียในฝั่งตะวันออกเองก็มีลายสักเพื่อแสดงความนับถือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออำนาจใดเหมือนกัน ลายสักของพวกเขาเองถ้านอกเหนือจากพระพุทธเจ้า เสือ สิงโต มังกรเองก็เป็นตัวแทนของอำนาจที่ชัดเจนและเป็นที่นิยม Sleeping Dog นำเสนอแง่มุมตรงนี้ผ่านลายสักที่ผู้เล่นจะได้พบเจอ ผ่านกายเนื้อของสมาชิกส่วนใหญ่ในเกม และหวยเชนเองก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ลายสักมังกรเป็นภาพที่คุ้นตาของชาวแก๊งมาเฟียในฮ่องกง หรือแม้แต่ชาวจีนเองที่อยู่นอกแผ่นดินเกิด ก็ยึดมั่นความเชื่อนี้โดยการใช้มันเป็นสิ่งนำโชค อย่างคาสิโนของมูวูซีหรือวูซี่จากเกม Grand Theft Auto San Andreas ก็ใช้ชื่อว่า Four Dragons นอกเหนือจากนี้มังกรก็ได้กลายเป็นตัวแทนของความเป็นตะวันออกโดยรวมไปโดยปริยาย สังเกตได้จากดีไซน์ท่าโจมตี ฉาก หรือการนำเสนอของมันโดยรวม Overwatch บอกเล่าเรื่องราวของสองพี่น้องชิมาดะ ฮันโซ และเกนจิ พวกเขาเองมีท่าโจมตีที่ผูกพันด้วยเกียรติของมังกร อย่างริวจินของญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง สื่อถึงความกลมเกลียวในพลังยิ่งใหญ่ของมังกรทั้งสอง ใน Call of Duty Black Ops สอง ในด่าน Die Rise แผนที่โหมดซอมบี้ลำดับที่ สิบสี่ ที่ตั้งอยู่ในประเทศจีนที่เป็นตึกระฟ้าพังทลาย เราก็จะสังเกตเห็นถึงป้ายไฟมังกรสื่อถึงความเป็นชาติตะวันออก ต่อมาในภาค Black Ops สาม ในแผนที่ The Eisendrache ยกมังกรมาเป็นความเชื่อของฝั่งยุโรปมามอบให้กับผู้เล่น ในแผนที่ก็จะมีจุดที่มังกรจะปรากฏตัวและพ่นไฟคอยช่วยผู้เล่น พัฒนาการของเนื้อเรื่องก็จะนำไปสู่ยุคที่มนุษย์สามารถควบคุมมังกรในอานัตได้ แผนที่โกโรดโครวิจะให้ผู้เล่นได้ควบขี่มังกรไปสู่เครื่องแพกพันช์เครื่องเพิ่มความสามารถของอาวุธที่ผู้เล่นมี แต่ให้ตายอย่างไรมังกรก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ที่วิเศษอยู่ดี ด้วยความที่ว่าเป็นเอกเทศของมันมังกรมักจะไม่ใช่เพื่อนของผู้เล่น นักรบ และนักเดินทางเสมอไป และนับว่าเป็นการต่อยอดจากมรดกจากเกมยุคบุกเบิก ที่ปรากฏในเกมยุคปัจจุบัน การจะเผชิญหน้ามังกรจะเป็นจะต้องทำให้ใหญ่ น่าประทับใจ น่ายำเกรง และเรียกได้ว่าเป็นศัตรูที่ควรค่ากับการต่อสู้ด้วยทุกสิ่งที่ผู้เล่นมี ในความรุ่งเรืองของเกมสไตล์ อาร์ พี จี ถ้าหากผู้เล่นคือแรงขับเคลื่อนที่หยุดไม่ได้ มังกรก็จะกลายเป็นวัตถุที่ไม่อาจเคลื่อนที่ได้เหมือนกัน ในพิภพของ Dragon Age เกม อาร์ พี จี ที่วางขายในช่วงปี สองพันเก้า เป็นตัวอย่างของเกม อาร์ พี จี ที่มอบประสบการณ์ในการเผชิญหน้ากับมังกร ที่ไม่เพียงแค่ใหญ่อย่างเดียว มันเกรี้ยวกราด คำรามอย่างไม่ไว้หน้าผู้กล้า ประเภทของมังกรหรือความสามารถทางด้านเวทมนต์หรือกายภาพ มีผลในเรื่องของกลยุทธ์ที่เหล่ามังกรจะใช้กับเหล่ามนุษย์ เช่นเดียวกันกับ Dragon's Dogma เกม อาร์ พี จี สไตล์ Hack and Slash จากค่าย Capcom ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบสอง ผู้เล่นจะได้เผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์จากเทพนิยายมากมาย แต่เอกลักษณ์ของมันคงจะหนีไม่พ้นเจ้าแห่งสัตว์ประหลาดทั้งปวงอย่างมังกร อีกทั้งจะได้เผชิญหน้ากับมังกรต่างชนิด แต่ Dragon's Dogma เพิ่มมาด้วยการต่อสู้และการเคลื่อนที่ที่ใส่เต็มและเป็นอิสระกว่าทั้งอาวุธและกลยุทธ์ แต่ถ้าหากว่าด้วยเกม อาร์ พี จี เอง หากเป็นแค่เกมเก็บเวลตบมอนไปก็เท่านั้นนะครับ เกมใดๆก็ทำได้ หลากหลายปัจจัยที่ทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมนั้นเปลี่ยนไปหรือมีผลต่อตัวเกมเลย ส่วนสำคัญแรกๆคือมุมกล้อง เกมแฟนตาซีนั้นไม่ค่อยมีข้อจำกัดในการใช้มุมกล้องเพื่อเล่าเรื่อง แต่ใจความของมันคือความเก๋าของเนื้อเรื่องและวิธีการเล่า ซีรีส์กระดูกใหญ่อย่าง The Elder Scrolls เป็นซีรีส์ที่ลึกซึ้งในจักรวาลและเรื่องราวในแต่ละภาค
Tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด การมาถึงของภาค ห้า ในชื่อ Skyrim เปิดตัวด้วยเรื่องราวของเหล่าโดวาคิน ผู้เกิดพร้อมจิตวิญญาณมังกร ความพิเศษของผู้เล่นในภาคนี้คือกลายเป็นหนึ่งในสายเลือดของมังกรเลยทีเดียว การท่องไปในโลกใบนี้ในร่างของมนุษย์ด้วยพลังมังกร กลายเป็นเอกลักษณ์ของภาคนี้ แต่ใช่ว่าสายเลือดมังกรจะโค่นมังกรไม่ได้ เช่นเดียวกันกับเกมแฟนตาซีครับ มังกรในภาคนี้จะยิ่งใหญ่สมกับเป็นเกมฟอร์มยักษ์ประจำปี ตัวเกมจะมีทั้งมุมกล้องทั้ง Third และ First เพื่อตอบสนองความต้องการทั้งในการเล่นและการซึมซาบมังกรที่ใหญ่และร้ายกาจได้อย่างตื่นตาตื่นใจครับ ในโลกแฟนตาซีที่มีความเป็นไปได้นับไม่ถ้วน มังกรจึงถูกหยิบมาเป็นหนึ่งในคาแรคเตอร์ภายในเกม และเป็นคาแรคเตอร์ที่ถือว่าขาดเสียไม่ได้ อย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับ เพราะเหตุผลที่ง่ายและทรงพลังอย่างความเท่ ความน่าเกรงขาม และความน่าพิศวง จึงทำให้หลายๆเกมแฟนตาซีจึงหยิบเรื่องราวของมังกรมาปรุงแต่งเสริมเติมเข้าไป เป็นดั่งวัตถุดิบหลักในอาหาร เอางี้ครับง่ายๆเลยครับ ถ้ามันไม่มีหมูทอด มันก็ไม่ใช่ข้าวหมูทอดฉันใด โลกแฟนตาซีที่ไม่มีมังกรก็ไม่ใช่โลกแฟนตาซีฉันนั้น แล้วก็นั่นแหละครับ และถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์แก้ไว้ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับในวิดีโอนี้ขอขอบพระคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละ ห้าสิบบาทเท่านั้น สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ